สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กรกฎในเดือนมกราคมพ.ศ. 2566 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ จากไพ่สีใบเหมือนเดิม แล้วก็ไพ่ใบแรก ได้ไพ่8ดาบนะครับผม ไพ่นี้บ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงและอดีตที่ผ่านมาตัวตนของเจ้าชะตา นะครับผม ดวงชะตาพื้นดวงของชาวราศีกรกฎนะครับผม ราศีกรกฎเนี่ย ดาวจันทร์เป็นดาวประจำนะครับผม ดาวจันทร์เป็นดาวประจำก็ ผมจะบอกว่าความหมายของดาวจันทร์เนี่ย ดาวจันทร์เป็นดาวที่ ความแปรปรวนรวนเลหรือดาวที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิง ดาวเพศแม่ ดาวธาตุน้ำ ดาวแห่งความหลงใหล ความมีเสน่ห์ แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ย ผมจะบอกว่าดวงจันทร์เนี่ยความอ่อนโยนความแปรปรวน เพราะฉะนั้น ดาวจันทร์เราจะเรียกว่าผู้ชายที่เกิดในดาวจันทร์ หรือว่าผู้หญิงที่เกิดในดาวจันทร์เป็นมีความเป็น พ่อบ้านแม่บ้านสูงมาก และเป็นค่อนข้างเป็นคนมีจริตจักร้าน เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เป็นคนค่อนข้างมีความน่าหลงใหลในตัวเอง เป็นคนพูดจาเก่ง มี เขาเรียกว่า มี sixth sense นั่นเอง และที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือรวมในนั้นด้วย หรืออาจจะบางคนอาจจะไม่ได้มีบางอย่าง แต่ผมจะบอกว่าไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งที่อยู่ในดาวจันทร์ ราศีกรกฎจะต้องมีสิ่งนั้นอยู่ โดยเฉพาะความเป็นผู้หญิง ความเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน หรือความที่เอาใจ entertain เก่ง เพราะฉะนั้น ราศีกรกฎจะเป็นคนที่มีจริตจักร้าน รู้จักคิด รู้จักการที่ว่าจะทำยังไงถึงจะได้สิ่งนั้นมา โดยที่จะใช้วิธีแบบ ลุ่มลึก ลุ่มนุ่มนวล วิธีแบบน้ำย่องก็ไม่ใช่สิ วิธีที่แบบว่าจะเอายังไงถึงจะ ใช้วิธีแบบ ผมจะว่าวิธีแบบผู้ชายกับผู้หญิงต่างกัน แต่ราศีกรกฎจะเป็นวิธีแบบผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ วิธีแบบผู้ชายคืออะไร ก็คือใช้กำลังห้ำหั่นวิธีแบบลุยตรงๆ ส่วนผู้หญิงก็จะใช้วิธีแบบตั้งรับ ตั้งรับในที่นี้คืออาจจะใช้วาจา วิธีแบบการใช้คารมคมคาย วิธีการใช้แบบจริตจักร้าน หรือวิธีการที่แบบว่าใช้เล่ห์กลกลยุทธ์ นี่คือราศีกรกฎ ถามว่าผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎแล้วเป็นกรกฎมากๆ แล้วมีดาวจันทร์หรือคือเลข2ใน ดวงเกิดมากๆเนี่ย หรือจะเป็นผู้ชายก็ได้ แต่ถ้าผู้ชายแล้วเลข2ในดวงเกิดมากๆ ก็อาจจะมีความเป็นผู้หญิงมาก หรืออาจจะเป็นตุ๊ดนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิง ร้ายครับ ร้ายในที่นี้คืออะไรก็มี ความมีลูกเล่นในตัวเองสำหรับผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎแล้วมีดาวเลข2มากๆ ผู้หญิงคนนั้นมักจะเกิดในตระกูลดีมีฐานะ ตระกูลดีมีฐานะนะหรือบางทีก็เป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยถ้าไม่ได้หน้าตาสวยก็เป็นคนมีเสน่ห์มี เขาเรียกว่ามีเสน่ห์มีรูปร่างที่โอ้โหรูปร่างหุ่นหรือว่าจะมีหน้าตาที่ดึงดูดผู้ชายได้ดีทีเดียวถ้าเป็นผู้ชายบางทีคนคนนั้นเป็นคนหน่อมแนมเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ด้วยนะในหมู่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง แล้วก็เป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนที่ดีทีเดียวแต่อย่างที่ผมบอกว่ามันก็เอา concept นี้ไปไม่ได้ก็คือ เรื่องของความ อ่อนโยนในที่นี้มันจะดูเหมือนออกเป็นตุ้ยเป็นแต๋วหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าความอ่อนโยนในตัวเองแต่อารมณ์บทจะอารมณ์ร้ายอารมณ์จะนอยแบบ พระจันทร์เนี่ยมันก็ทำให้อารมณ์แบบว่าคล้ายๆเหมือนกับอารมณ์เหมือนผู้หญิงก็คือบทจะน้อยบทจะอะไรมันก็เป็นคนขี้งอนในที่สุดนี่คือลักษณะราศีกรกฎอย่างและต้องมีดวงเลข2ด้วยนะก็คือเช่นใช้เลข2ในเบอร์โทรศัพท์หรือมีเลข2ในวันเดือนปีเกิดหรือบางทีก็ในมีเลข2ในชีวิตประจำวัน มากมันก็จะมีอารมณ์ผู้หญิงมีพลังของดาวจันทร์มากและเป็นคนมีเสน่ห์ที่ผมบอก และอีกอย่างราศีกรกฎเป็นคนมี sixth sense เรื่องนี้จะ ผ่านไปไม่ได้และเป็นคนที่เอา เขาเรียกว่าอารมณ์ในที่นี้จะเป็นคนที่มีอารมณ์แบบ คิดชอบเอาเรื่องเก่าๆเรื่อง อดีตมา พูดอย่างเช่นว่า ราศีกรกฎเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงหรือแม้ว่าจะเป็นผู้ชายก็ตามผมไม่พูดหญิงชายนะ คือจะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดขุดเรื่องเก่าๆเช่นเรื่อง นั้นจบไปนานแล้วแต่ก็ยังขุดขึ้นมาพูดอีกพูดอีกพูดอีกจนกระทั่งมีปัญหากับความสัมพันธ์ในที่สุด อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วบางทีราศีกรกฎเนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าคุณเอาบทเรียนเก่าๆ ขุดขึ้นมาใช้ แล้วก็เป็นก้าวต่อไปข้างหน้าโดยการเอาบทเรียนที่ผมพูดไงสิ่งเก่าๆสิ่งอะไรที่มันผ่านไปแล้ว ไม่ใช่ให้ผ่านไปเลยแต่คุณหยิบมันมาและใช้เพื่อเป็น บันไดก้าวสู่ไปในอนาคตข้างหน้าว่าเป็นบทเรียนที่แบบผ่านไปแล้วแล้วมันใช้เป็นประโยชน์ จะก้าวไปได้อย่างสวยงามทีเดียวสำหรับอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์คือบทเรียนที่ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับราศีกรกฎก็ใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วส่วนเรื่อง Sixth Sense ผมจะบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยสำคัญมากว่า Sixth Sense สำคัญ ว่าราศีกรกฎมีความ ที่สามารถจะดูอะไรขาด ดูอะไรขาดในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินอสังหา ของเก่าผมจะว่าราศีกรกฎมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาของเก่าของโบราณของลึกลับหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้จะเกี่ยวข้องกับราศีกรกฎมากเพราะดาวจันทร์เป็นดาวลึกลับดาวน่าค้นหาดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะถามว่าเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเดี๋ยวพูดวันนี้ไม่จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของดาวจันทร์ ถ้าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆหรือเป็นคนที่ ฝึกสมาธิบ่อยๆเนี่ยผมจะบอกว่าการคาดเดาราคาทองคำคาดเดาราคาหุ้น คาดเดาราคาที่ดินเช่นคุณไปจับของสิ่งหนึ่งที่ มันดูเหมือนเป็นขยะใช้คำนี้ จับขึ้นมาแล้วก็ซื้อมาอาจจะไปซื้อด้วยความชอบก็ได้แต่อาจจะคนอื่นมองเหมือนเป็นขยะเก็บไว้อีกสัก5 ปี 10 ปีราคาอาจจะ200 บาท300 บาทซื้อมาอะไรอย่างนี้ อาจจะราคาขึ้นไป10,000ถ้าเกิดเอาตัวเลขที่แบบว่าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณไปซื้อที่ดินราคาสัก3เอาเท่าไหร่ดีอะ300,000ก็แล้วกันแต่สมัยก่อนถ้า10 ปี 20 ปีที่แล้วมัน 30,000 ต้องซื้อที่ดินในป่าอะไรก็ได้ มักจะราคาพุ่งหรือบางทีที่ดินนั้นจะราคาพุ่งอย่างมหาศาล เพราะจับถูกตัว แต่ผมจะบอกว่าคุณต้องซื้อด้วยอารมณ์ที่เบิกบานอารมณ์ที่คิดว่ามันใช่จริงๆมันจะมีสัญญาณของจักรวาลมาบอกว่า มันโอเคทุกอย่างเป็นไปด้วยความสะดวกโยธิน เพราะฉะนั้นคุณจับอะไรแล้วมักจะได้จะขึ้นแต่คุณจะต้องรักสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ถ้าเกิดคุณ ซื้อหรือคุณ บูชาพระอะไรก็ได้ด้วยความเกลียดชังด้วยความที่ต้องการเห็นแต่กำไรอย่างเดียวมันมักจะไม่ได้หรอกครับเพราะคุณต้องซื้อด้วยความที่แบบว่า ความรักด้วยส่วนหนึ่งความชอบด้วยส่วนหนึ่งแต่ถ้าคุณรักในอาชีพอะไรมักจะไปด้วยดีเพราะด้วยอารมณ์ที่เบิกบานเหมือนกับคุณเป็น ร่างทรงคุณเป็นพ่อมดคุณเป็นแม่มดด้วยความตรงนี้เหมือนกับคุณเป็นคนที่มี พลังหรือญาณวิเศษอะไรประมาณพวกนี้สำหรับราศีกรกฎเหมือนกับคุณมีเซนส์ในตัวเองนะครับผมอาชีพที่บอกก็บอกไปแล้วว่าเกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับความรู้สึกแล้วก็เกี่ยวข้องกับ อารมณ์ใช้คำนี้อารมณ์ล้วนๆเลยนะเพราะว่าราศีกรกฎแม่บ้านก็ได้พ่อบ้านก็ได้หรือบางทีก็เป็นอาชีพเกี่ยวกับที่ดินอสังหาบ้านเช่าโมเตลหรือเกี่ยวกับทำอาชีพเกี่ยวกับน้ำทุกชนิดนะครับผมขายน้ำที่ดินติดอยู่น้ำจะดีมากถ้าเกิดคุณมีนะครับผม จับดูดวงจรในช่วงที่ผ่านมาผมจะบอกว่ามันเหมือนกับติดจั่นไปไหนไม่ได้ถามว่าติดจั่นแบบไหนก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับดาบปัก แล้วอยู่บนพื้นดินแล้วคุณไปไหนมาไหนไม่ได้ไปไหนมาไหนไม่ได้ไม่ใช่หมายถึงออกจากบ้านไม่ได้นะ คือคุณไปไหนมาไหนไม่ได้ในจิตใจของตัวคุณผมชอบพูดในเชิงอุปมาอุปไมยเพราะฉะนั้นใครฟังผมออกก็แสดงว่าเก่งมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปไหนมาไหนไม่ได้หมายถึงในเรื่องของจิตใจด้วยในเรื่องของการเดินทางด้วยอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นถามว่ามันเหมือนกับถูกล็อกเอาไว้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหมายถึงถูกล็อกเอาไว้อาจจะเดือนนี้ด้วยก็ได้นะเดือนมกราคมแสดงว่าเริ่มเข้าสู่เดือนมกราคมมันจะเริ่มค่อนข้างที่จะถูกบรรเทาลงก็เริ่มดีขึ้น จะถามว่าเนี่ยไปไหนมาไหนไม่ได้มันหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าบางทีมองไม่เห็นทางเข้าใจนะครับหมายถึงมองไม่เห็นทางคืออะไร ก็คือมองไม่เห็นทางก็คือแบบ อันนี้คงไม่ต้องพูดนะก็คือหมายถึงว่าคุณไปทางไหนคุณก็คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกอะไรประมาณพวกนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณปลดเชือกที่ พันตัวคุณรอบกายคุณอยู่เนี่ยแล้วกระโดดเหยียบน้ำกระโดดแบบว่าข้ามน้ำข้ามอะไรที่มันเป็นแอ่งน้ำไปแล้วค่อยๆเอาดาบออกมันเหมือนกับมันพันคุณไว้บางๆผ้าปิดตาก็พันคุณไว้บางๆแหละ แล้วคุณก็สามารถไปถึงปราสาทที่อยู่ตรงนี้ได้ในที่สุดก็คือจุดหมายปลายทางของคุณ มันเหมือนกับเส้นผมบางภูเขานะครับผมส่วนไพ่ใบที่2ดีมากครับในช่วงนี้ความจริงคุณอย่าไปคิดนะว่าที่มันมีปัญหาที่ผ่านมาเหมือนใบเนี้ย เนี่ยที่ใบเนี้ยปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วความคิดความกังวลความโลเลความอะไรต่างๆหรือบางทีความ อัดอั้นตันใจที่มันหาทางออกไม่ได้เนี่ยมันผ่านมาแล้วมันสิ่งที่ผ่านมาเริ่มเข้าสู่มกราเนี่ยหรือว่าอาจจะก่อนหน้านั้นมันก็ผ่าน มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วอะแต่ไพ่ใบนี้คือ The Sun ช่วงนี้คุณดีมากมีอะไรต่างๆที่ดีมีสิ่งที่ดีหรืออะไรต่างๆจะเข้ามาในชีวิตคุณราศีกรกฎถามว่ามีโอกาสอะไรเนี่ยรีบๆจับเถอะ ผมจะบอกว่ามีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะลงทุนในหุ้นคริปโตหรือจะลงทุนในทองคำลงทุนในที่ดินหรือจะการค้าขายอะไรต่างๆมันมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วถ้าใครที่กำลังท้องแสดงว่าจะ ได้ลูกชายหรือว่าได้ลูกสาวที่ดี มีพลังงานดีๆอ่ะใช้คำนี้เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็คือ The Sun The Sun หมายถึงลูกที่และส่วนมากนะไพ่ใบนี้ตอบโจทย์หมายถึงลูกที่เป็นอภิชาติบุตรหรือลูกที่เป็นลูกชาย นะครับผมหมายถึงลูกที่จะช่วยเหลือคุณในอนาคตได้ถ้าใครที่กำลังท้องอยู่เตรียมตัวเฮในช่วงนี้แล้วคุณจะบอกว่าบางทีคนที่อยาก จะได้งานที่แบบว่า งานที่ตอบโจทย์ก็จะได้งานที่ตอบโจทย์แล้วส่วนใครที่แบบว่าอยากจะได้งานสบายๆในที่นี้เลยนะงานสบายๆแบบอยู่กับบ้านเดี๋ยวดูไพ่ใบที่3งานที่แบบว่า แบบเหมือนกับว่าเป็นงานที่แบบ ใช้คำนี้ตอบโจทย์ตัวเองผมพูดสั้นๆนะตอบโจทย์ตัวเองเลย ใบเนี้ยก็คือหมายถึงว่าคุณกำลังจะได้หรืออาจจะได้ไปแล้วด้วยก็ได้ เพราะไพ่นี้คือดีที่สุดในไพ่24คือใครได้ใบนี้ก็คือเตรียมเฮได้เลยสำหรับราศีกรกฎมันหมายถึงว่าได้โชคจากเด็กก็ได้หรือบางทีคุณเป็นเด็กคนนี้เลยก็ได้เป็นเด็กที่แบบว่ากำลังมีความสุขความหฤหรรษ์เรื่องการงานการเงินหรือออกรถใหม่หรือทำอะไรต่างๆดีหมด การเกิดใหม่การ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นส่วนไพ่ใบต่อไปคืออนาคต อนาคตผมจะบอกว่าได้เดอะสตาร์ผมจะบอกว่าความหวังของคุณเริ่มเกิดไพ่ใบนี้ทุกอย่างเกิด ทุกอย่างปัง ส่วนไพ่ใบต่อไปอนาคตจะบอกว่าบางคนที่ทำงานเนี่ย อาจจะได้ โอกาสที่ มีการก้าวหน้าในตำแหน่งมากขึ้น หรือบางคนทำการค้าขายแต่ละคนงานไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ใครที่ได้ไพ่ใบนี้คือความหวัง ความหวังว่างานคุณจะได้หุ้นจากการทำงาน หรือบางทีคุณได้หุ้นจากบริษัท จะขึ้นหรืออะไรต่างๆ หรือบริษัทมีการเปิดตัวทำอะไร หรือโครงการใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเศรษฐกิจไม่ดีมานาน เศรษฐกิจกับดวงของคนไม่เหมือนกันนะ บางคนเศรษฐกิจไม่ดี เอ้ย บางที่ผมจะบอกเนี่ยคือ บางครั้งเศรษฐกิจไม่ดีแต่ บุคคลคนนั้นน่ะได้เงิน ดีมาก ธุรกิจปัง แต่ว่าเศรษฐกิจไม่เกี่ยว หรือบางคนเศรษฐกิจดี แต่ว่าธุรกิจไม่ดีก็มีเหมือนกัน อันนี้ ก็ไม่พูดมากนะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงเป็นไพ่ของความหวังหรือว่าความ การเริ่มต้นอะไรสักอย่างที่มันจะเป็นไปได้ด้วยดีในอนาคตผมจะบอกว่าดีมากไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ตอบโจทย์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น หรืออาจจะดีไปแล้ว เพราะไพ่ใบนี้คือ เนี่ยไพ่ใบนี้ดี ส่วนไพ่ใบเนี้ยก็คือหมายถึงว่า ชีวิตสุขสบายในอนาคต และถ้าทำนายทั้งชีวิตเลยมันหมายถึงว่า ช่วงแรกๆเนี่ยราศีกรกฎอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในชีวิตช่วงแรก แต่ว่าไพ่ใบที่2ก็หมายถึงว่ามันจะเริ่มดีขึ้นในช่วงวัยกลางคน แล้วส่วนไพ่ใบที่3ก็คือสุขสบายในอนาคตข้างหน้า ก็คือหมายถึงสุขสบายในช่วงบั้นปลาย นี่คือทำนายโดยตลอดชีวิต แต่ไพ่ใบแรกเนี่ยทำไมมันถึงได้ไพ่ไม่ดี ก็เพราะว่าราศีกรกฎต่อให้ใครเนี่ยที่จะมีชีวิตแบบว่าสุขสบายในช่วงไม่ใช่สิ คือเขาเรียกว่าหมายถึงว่า มีชีวิตแบบว่า อยู่ในครอบครัวที่ดีนะ หรือในครอบครัวรวยก็เถอะ แต่ผมจะบอกว่าบางคนเนี่ยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกในชีวิตช่วงแรกๆก็มีเหมือนกัน ก็คือหมายถึงว่าเหมือนกับถูกกักขังเหมือนกับถูกอะไรในชีวิตช่วงแรกๆก็มีนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบที่3คือความสุขความหฤหรรษ์นะครับผม หรือบางคนอาจจะไม่ต้องทำงานอะไรใช้ชีวิตแบบ สบายๆสำหรับราศีกรกฎนะครับผม หรือมีชีวิตแบบท่องเที่ยวชีวิตแบบว่าอยู่กับบ้านอะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับชีวิตของราศีกรกฎในอนาคตนะครับผม แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคน บางคนมีดวงที่ไม่เหมือนกัน อาจจะต้องมาดูดวงส่วนตัว ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายหมายถึง ผมจะบอกว่า ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการงานนะครับผม ในเรื่องของการงานไพ่ใบนี้จะตอบว่า คุณมีความคิดที่ ไม่อยากจะทำงานประจำหรือไม่อยากทำงานเดิม คุณอาจจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณ มีโอกาสที่ อยากจะทำอะไรใหม่ๆ เพราะไพ่นี้หมายถึงการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆ การที่จะเปิดสู่ ผมไม่รู้จะใช้คำไหนนะ โลกใหม่หรือสิ่งที่มันดีกว่าเดิมอะใช้คำนี้ว่าดีกว่าเดิม ส่วนไพ่เดอะสตาร์เนี่ยก็บอกไปแล้วว่ามันสำเร็จ มันเป็นความหวังใหม่นะครับผม ไม่ใช่พักความหวังใหม่ ก็จบไปแล้วสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกรกฎในเดือน มกราคมพ.ศ. 2566แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมจะบอกว่าไพ่มันดีนะ ไพ่นี้ก็คือใครที่อยากลาออกจากงานมีสิทธิ์ได้ลาออกจากงานใครที่ทำงานเป็นธุรกิจตัวเอง ก็โอเค มันดีแต่ว่าผมจะบอกว่าไม่ค่อยส่งผลที่ดีในเรื่องของการลงทุนเท่าไหร่แต่ถ้าใครที่ ลงทุนแล้วระยะสั้นอาจจะส่งผลดีเพราะว่าคุณกำลังเข้าให้ไปแรกหมายถึงว่าคุณกำลังเข้าไปในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งสมมุตินะแล้วกำลังจะออกในท้ายสุดคือออกมาแต่มันหมายถึงว่ากำไรจะไม่ได้มากเท่าไหร่ก็ได้นะใช้คำนี้ในช่วงนี้นะ จบไปแล้วสำหรับก็จบไปแล้วนะ ผมจะบอกว่าใครที่ต้องการดูลายมือที่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube กับ Line OA นะครับผม Line OA นะครับผม Line OA ก็2ช่องทางช่องทางไหนช่องทางหนึ่งแล้วก็ถ้าใครที่ ต้องการดูลายมือที่ซีหรือจะดูอย่าง2อย่างหรือจะดูอย่างไรอย่างหนึ่งก็ทักมาได้นะครับผม ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปนะผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ก็เป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่เต็มที่กับปัญหาของคุณตรงๆไปเลยก็เต็มที่ให้กับคุณไปปัญหาของคุณนะครับผมหรือให้ชีวิตของคุณพัฒนาแบบก้าวกระโดดไปเลยนะครับผมก็คนที่ปรึกษากับผมมาดูกับผมว่าชีวิตพัฒนาไปแล้วหลายคนมากนะครับผม ก็ ฝากกดติดตาม Line OA ด้วย Line OA ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดเป็นเพื่อนกดเป็นติดตาม Line OA เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่จะ ส่งไปไม่ว่าจะเป็นข่าวการพัฒนาตัวเองเพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับวัตถุมงคลวัตถุหายากต่างๆวัตถุโทรศัพท์อะไรต่างๆจะมีการยิงส่งไปก็ฝากกดเป็นเพื่อนกับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบที่สำนักงานแบบเต็มที่กันไปเลยนะครับผม ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชจริงจังแบบเห็นกันตัวเห็นกันเป็นที่สำนักงานกับแบบลายมือพี่ซีจังหวะที่1 ชั่วโมงครึ่งแบบที่สำนักงาน2อย่างนะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ ก็ขอให้ ช่วยแชร์ไปเยอะๆเพื่อให้ญาติพี่น้องพ่อแม่คนที่คุณรักได้รับสิ่งดีๆกันเยอะๆนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ